ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ทอยคลิปนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ ทางแฟนเพจนะครับหรือว่า เอฟ ซี ใน YouTube นะครับต้องการอยากให้ลองลอง test เกมนะครับผม ตัว Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ให้ดูหน่อยว่าจะโอเคแค่ไหนนะครับวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็เลยจะมา test เกมนะครับผมเป็นตัวเกม ROV นะครับผมมาให้ดูกันว่า จะปรับเอาเป็นแบบว่าโจ Channel ทอยคลิปวันนี้จะปรับแบบสูงสุดเลย จะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับในการ test เกม ROV นะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็น ซี พี ยู เป็น Exynos นะครับผม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับผม ซึ่งแต่ก่อน Samsung อ่ะจะใช้อยู่ Exynos นะครับผมจะใช้อยู่ในตัว Samsung Galaxy พวก เอส แปด เอส เก้า นะครับ Note Note เก้า อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่พออ่าหลังๆเนี้ยตัวพวกอ่าตัวโน้ตต่างๆเขาจะเปลี่ยนเป็นใช้ตัว Snapdragon แล้วนะครับผมเป็นตัวใหม่นะครับผมแต่ Exynos ซึ่งโจ Channel สคริปเคยใช้ตัว เอส แปด เอส แปด Plus อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอ่า พอใช้แล้วมันก็รู้สึกว่าโอเคไม่ได้มีอะไรที่ หนักหน่วงไม่ได้มีอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวอะไรมากนะครับผมอ่าผมก็เลยอยากจะลองดูว่าตัว Exynos พอมาอยู่ใน Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แล้วจะเล่นเกมโอเคแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับผม มาครับผมก่อนจะเข้าเกมนะครับโจ Channel สคริปต์นะครับผมวันนี้ก็ใช้เน็ตนะครับของอ่าค่ายมือถือสีฟ้านะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนจะเข้าเกมนะครับโจ Channel สคริปต์จะไปขอเพิ่มแรมพัดไว้ก่อนนะครับผมเผื่อมันจะช่วยอะไรได้ หลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเข้าไปเพิ่มตัวแรมพัดไว้ก่อนนะครับผมเวลาที่เล่นเกมหนักๆเราจะได้ไม่มีปัญหาในการเล่นเกมนะครับผม อืมบางคนอาจจะบอกว่ามันน่าจะช่วยได้ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ช่วยได้มากได้น้อยเราก็ยังโอเคใช่ไหมครับผมอ่าต้องบอกก่อนนะครับผม Samsung Galaxy ตัว A ห้าสี่ ห้า จี นะครับผมเป็นแรมแปดอยู่แล้วนะครับผมสามารถเพิ่มแรมพัดได้สูงสุดถึงแปดนะครับผมเพิ่มไปแปดเลยนะครับเดี๋ยวให้เครื่องมันรีสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผม นี่นะครับผมพอเราเพิ่มแรมพัดนะครับผมตัวแรมพัดนะครับมันจะทำให้เรารีสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผมไม่ว่าเราจะตั้งค่านะครับแรมพัดไว้ที่อ่าตัวแรมพัดของเรานะครับผมว่าเราตั้งไว้แรมสองแรมสามอ่าแรมสองแรมสี่แรมหกแรมแปดนะครับผมมันจะทำการรีสตาร์ทใหม่ทุกรอบ วันอ่าก่อนจะ test เกมนะครับโจ Channel ทคลิปก็ใส่ไว้เลยนะครับผมแรมแปดนะครับผมอ่า มันก็จะทำให้เราเล่นเกม ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นนะครับ โจ Channel สคริปใส่แรมแปดไว้เลยนะครับผม ส่วนตัวอินเทอร์เน็ตจะเป็นตัว ห้าจี นะครับผมของค่ายสีฟ้านะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับผมเป็นตัว ห้าจี นะครับผมมา test เกมกันให้ดู ก็ความเร็วที่โจ Channel สคริปได้มาก็คือเต็ม speed นะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ พอเพิ่มแรมพัดเรียบร้อยนะครับ ROV นะครับผมวันนี้อ่าวันนี้เราเล่นเกมกันแบบแบบ เอาแบบ มันไว้ก่อนนะครับผมอ่า frame rate หรือว่าอะไรอ่าแฟนเพจหรือว่าอ่าแฟนคลับโจ Channel สคริปทางช่อง YouTube นะครับ ก็สังเกตกันได้ที่ frame rate หรือว่าอะไรนะครับ ว่ามันจะลดแค่ไหนนะครับ อ่าขออนุญาตเข้าเกมสักครู่นะครับผมอ่าเข้าเกมมาเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้โจ Channel สคริปนะครับผมจะปรับแบบเต็ม speed เลยนะครับผมขออนุญาตนะครับผมอ่า อันนี้ขอผ่านไปก่อนเลยอ่า อ่า ตัวตั้งค่านะครับ วันนี้ขอปรับอยากรู้ว่าราคาอ่าหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทของ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้าจี นะครับผมว่าเล่นแบบสูงสุดเลยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผมตัวภาพนะครับตัว Channel ทคลิปปรับไปสูงสุดเลยนะครับผมการแสดงผลนะครับผม อ่าการแสดงผลได้ที่สูงสุดนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไปที่เต็ม speed เลยนะครับผมการปรับแสงนะครับ เอาเป็นที่สูงสุดไปเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูพอเล่นเกมแล้วมันจะลื่นแค่ไหนนะครับผมอ่าความละเอียดของหน้าจอนะครับโจ Channel สคริปคือปรับเป็นความละเอียดให้เลยนะครับผมว่าเป็นภาพอ่าอ่า Full เอช ดี Plus อยู่แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเกมกันเลยนะครับผม อ่าเล่นเป็นแบบ นี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาเราจับคู่กันก่อนนะครับผมมา test เกมให้ดูกันว่าจะโอเคแค่ไหนนะครับผมเตรียมพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้ามองผ่านหน้าจอแบบไม่ต้องมองผ่านกล้องที่โจ Channel สคริปถ่ายอยู่นะครับผมความละเอียดหน้าจอจะให้ความละเอียดที่สดมากเลยนะครับผมต้องบอกเลย อ่าตัวที่โจ Channel สคริปจะเล่นนะครับ จะเป็นอันเลยนะครับผมตัวถนัดของเราอยู่แล้วนะครับผม อ่าต้องบอกว่าภาพสวยความละเอียดคือแบบได้เลยนะครับสำหรับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมบางคนอาจจะเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าแฟนคลับซัมซุงนะครับเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับผมอ่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวรอเข้าเกมกันสักครู่นะครับผมว่าจะลื่นแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย มาครับผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวโจ Channel สคริปขอ อ่าเพิ่มเป็นแบบตัว อ่า อาวุธก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอจัดให้ทุกคนได้มองเห็นกันชัดๆนะครับว่าอ่าภาพและความละเอียดมันทำได้ดีแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวโจ Channel สคริปจะรายงานว่าตัวเครื่องมันร้อนแค่ไหนนะครับผมในการเล่นเกมอ่าตัว ROV นะครับผม อ่ามาเลยเข้ามาเลย การเล่นเกมของโจ Channel Script นะครับผมก็จะเป็นแบบสายบู๊หน่อยนะครับผมอ่าไม่ได้ค่อยสนใจเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เป็นการ test เกมให้ดูนะครับผมแต่สำหรับผมผมมองว่านะครับผมการเล่นเกมอ่าผมเคยเล่น ROV มาตั้งแต่ผมตัวใช้ตัว Samsung Galaxy เอส แปด Plus นะครับผมตัว Exynos บางคนจะบอกว่ามันร้อนเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแล้วนะผมคิดว่าตัว Samsung ตัว Exynos นะครับผมถ้าเราไม่ถ้ามันไม่ดีจริงนะครับ Samsung ไม่กล้าใส่มาในตัวท็อปของ Samsung หรอกครับผมผมมองว่ามันโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมชอบนะครับ Exynos ผมเคยใช้มาโอ้โหโดนแรกนะครับผมผมใช้ Samsung ตั้งแต่ตัว Samsung Galaxy เอส แปด นะครับผมมา เอส เก้า แล้วก็ Note เก้า นะครับผมผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังลื่นนะครับผมและเล่นเกมได้โอเคนะครับผมมาไปต่อกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องตัวเกมนะครับ ว่าเล่นแล้วมันลื่นไหมนะครับผมอ่าตอนนี้โจ Channel ไทยคลิปนะครับผมก็เพิ่งสตาร์ทเกมนะครับ เครื่องปกตินะครับ ไม่มีร้อนไม่มีอะไรเลยนะครับผมมาขอแลกหน่อยมามาเลยขอแลกกันไปเลย จะได้รู้กันไปเลยมามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาโอ้เสร็จไหมเสร็จไหมอือหือนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันนะครับผมอ่าบางครั้งโจ Channel ไทยคลิปนะครับผมก็จับหน้าจอเวลาเราเล่นนะครับ หน้าจอมันอาจจะเลื่อนนิดนึงนะครับทำให้ไม่ตรงกับตัวกล้องที่ถ่ายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวอ่าแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เรามา test เกมให้ดูนะครับผมตัวค่า frame rate หรือว่าอะไรนี้ก็ผมว่าโอเคนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่ายังโอเคใช่ไหมครับพี่ๆน้องๆก็ช่วยดูกันในจอด้วยนะครับโจ Channel ไทยคลิปก็มองทั้งจอมองทั้งเกมนะครับ ตอนนี้อ่ามองทั้งจอทั้งเกมอ่าว่ามันโอเคไหมก็ช่วยๆกันดูด้วยนะครับผมอ่าโจ Channel ไทยคลิปจะเล่นเป็นตัวอันเรนนะครับผมเป็นตัวที่โออ่าเล่นมาตลอดนะครับผมถ้าเล่นตัวอื่นก็ไม่ใช่โจ Channel ไทยคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยมาเข้ามาขอขออีกสักรอบนึงอืมนิดเดียวโอเคหลบก่อนอันเลนนะครับผมอืมมานะครับผมแพ้หรือชนะไม่เป็นไรนะครับโดนเพื่อนบ่นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเราเล่นเกมเพื่อความสนุกแล้วก็ test เกมให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันว่าอันไหนเหมาะกับเราอันไหนไม่เหมาะกับเรานะครับผมอ่าขอลุยหน่อยครับผมเดี๋ยวขอเอาเสียงขึ้นนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีเสียงมาโอ้โอเคพูดตั้งนานนะครับไม่ค่อยเอาเสียงขึ้นนะครับลืมเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวต้องจับ
มาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
จับจอไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าจอบางครั้งก็เวลาที่เราเล่นเกมนะครับอ่าเพื่อนๆก็คงจะรู้มือเรามันพับจอขึ้นไปข้างบนบ้างลงด้างบ้างนะครับผมมันก็เลยไม่ค่อยถนัดนะครับผมแต่ตอนนี้ก็พยายามที่ให้ลงตัวนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาแล้ว เพิ่มเลือดก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่ะ ลองดูสิ แลกกันไปเลย เรียบร้อยของหวานจริงๆนะครับผม อ่า ต้องบอกเลยนะครับผมเล่นมานะครับผมก็ประมาณ คร่าวๆสี่นาที ยังไม่รู้สึกว่าเครื่องร้อนนะครับผมหรือว่าอะไรเลยนะครับถือว่ายังโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัว Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับตัวนี้ยังไม่เปิดขายนะครับผมตอนนี้ยัง pre-order อยู่ใครที่สนใจก็เข้าไปหาดูกันได้นะครับป้อมนี้ขอแล้วกันพี่ขอแล้วกัน อ่าพี่ขอแล้วกันนะขอบคุณครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้ม มาขอหน่อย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 ของหวานพี่เลยนะเนี่ยของหวานพี่เลย อ่า เพนก่อนเพนก่อนถอยก่อนถอยก่อน นะรีบถอยก่อนนะครับผมโอ้มีการโฆษณาโปรเน็ตมาด้วยนะครับผมเมื่อกี้ใครเห็นหรือเปล่านะครับผมอ่าเป็นการโฆษณาของตัวซิมนะครับผมที่โจชแนลไซคลิปเอามา test เกมวันนี้นะครับผมอืม มานะครับเดี๋ยวขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับขอสักเลเวลเจ็ดเลเวลแปดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกัน อ่านะครับผม ก็อันไหนที่ผิดพลาดโจชแนลสคริปต์ก็ขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้เล่นเกมที่โอเคนะครับโอมาสอง เราถอยก่อนนะครับ มามาเข้ามาตามมาตามมาเลย รอสักครู่
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เอาเข้าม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 า เออจัดอาวุธใหญ่ไปเลย เอาให้แตกนะครับผม ให้แตกไปเลย ไปเพ่นก่อนนะครับ เพ่นที่ไหนล่ะเสร็จแล้ว เสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จกับหลักแล้วบอกแล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าลื่นมากนะครับผม ถอยก่อนถอยก่อน นะครับผม เอาว่าตัวเกมทำ อ่าตัวเครื่องนะครับผมบอกเลยว่า อ่า Exynos บางคนบอกว่าเครื่องมันอาจจะร้อนนะครับผมแต่โจ Channel สคริปเล่นมาแล้วไม่มีเครื่องร้อนเลยนะครับผมตอนนี้คือถือว่าปกตินะครับผมตัวเวลาในเกมผ่านมาหกนาทีนะครับถือว่าปกติมากนะครับดูตัว frame rate หรือว่าตัวอ่าที่โจ Channel ทอยคลิปนะครับผมปรับมาแบบสุดๆเลยก็คือถือว่าโอเคนะครับไม่มีสะดุดไม่มีลื่นไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ่าเอาขอขออภัยนะครับไม่มีสะดุดนะครับผมแล้วก็ลื่นด้วยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผม มาไปลุยกันต่อนะครับอันไหนพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้มาแบบรีบๆนะครับผมเพราะว่ามีตัว เอ สามสี่ ห้า จี รออยู่นะครับผมต้องทำหลายงานมากเลยตอนนี้ เอ สามสี่ ห้า จี ก็รออยู่ นะครับผมมาแล้วครับ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยมา เอาให้จบเกมนะครับวันนี้ไม่มีตัดออกเลยนะครับคือแบบเอาให้จบเกมไปเลยนะครับผม สำหรับตัว Channel Skip วันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมได้ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มารีวิวให้ดูนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัว เอ สามสี่ ห้า จี นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม อ่า ไปเลยไปเลยไปเลยลุยเลยลุยเลย ลุยกันเลยลุยกันเลย โอ้โหลืมดูนะครับผม อ่าไม่เป็นไรครับผม ถือว่าไม่ซีเรียสนะครับผมรอสักครู่นะครับ สำหรับใครตอนนี้ที่ต้องการตัว Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับผมก็ pre-order กันได้ตามศูนย์เครือข่ายมือถือที่เราใช้นะครับผมแล้วก็ค่ายแล้วก็ตัวอ่า Samsung Shop นะครับทุกสาขานะครับผมอ่าโจ Channel สคริปก็ได้มาก็จะเป็นตัวสีม่วงนี้นะครับผมมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันสำหรับการเล่นเกมโจ Channel สคริปมองว่าตัวแรมพัทของ Samsung ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมเวลาเล่นเกมก็คือลื่นมากแล้วก็เครื่องไม่ร้อนนะครับผมเล่นมาแปดนาทีแล้วนะครับผมยังไม่รวมตอนที่เราคุยกันอะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนเล่นเกมนะครับผม โอ้โหมากันเต็มเลย บ้าแล้ว โอ้โหโดนลุม บ้าเดี๋ยวโจ Channel สคริปขอตัดไปอ่าโตตอนที่เราฟาร์มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันเลยนะครับผมสักครู่นะครับ มานะครับผมเกมก็ใกล้จะจบแล้วนะครับหลังจากที่เล่นมาโอ้โหมีเยอะเลยโอ้โหโดน โอ้โห รอดไหมเนี่ยครับผม โดนออกมาก็คือโดนเลยอ่าตัดกลับมาก็คือโดนเลยนะครับไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนแพ้หรือชนะก็ถือว่าได้ test เกมให้พี่ๆน้องๆอ่า คนที่ชอบ ROV ได้ดูกันนะครับว่าตัวเครื่องดีแค่ไหนนะครับผม นะ อ่ะยังได้ไปต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมป้อมของเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับส่วนของฝั่งศัตรูก็เหลือแค่สองนะครับน่าจะจบแล้วนะครับผมโจ Channel ไทยคลิปก็ ยังไงก็บอกว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมอ่า ROV นะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนถ้าซื้อตัว Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มาลองนะครับผม อ่าโจ Channel ไทยคลิปก็เป็นคนที่ชอบใช้ Samsung อยู่แล้วนะครับผมก็ใช้มาเลยตลอดนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบางคนมีอคติกับ Exynos อะไรอะไรบางอย่างอะไรหลายอย่าง อย่างนะครับผมแต่ผมมองว่า Exynos ผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม อ่า ถือว่าผ่านนะครับผมโจ Channel ทอยคลิปนะครับผมคะแนนเต็มสิบทับสิบโจ Channel ทอยคลิปให้ไปแปดนะครับผมหนึ่งคือตัวภาพหน้าจออะไรความละเอียดที่โจ Channel ทอยคลิปปรับมาเลยนะครับแบบสูงสุดนะครับที่มันให้ได้อ่าเครื่องนี้มันเล่นได้เท่าไหร่บ้างโจ Channel ทอยคลิปคือปรับสูงสุดคือผ่านเลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับเครื่องอาจจะมีร้อนมีอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ได้ร้อนมากนะครับสำหรับคนที่มีอคติกับ Exynos ผมบอกเลยว่าอย่าไปคิดมากนะครับผมมันเป็นแค่ ซี พี ยู ในการเล่นนะครับถ้าไม่ดีเขาคงไม่เอามาใส่ตัวในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่นอนนะครับผมบางครั้งเราซื้อเครื่องนะครับเราก็อยากได้เครื่องดีๆวันนี้โจ Channel ทอยคลิปแนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ Samsung ตัวอ่า เอ ห้าสี่ ห้า จี นะครับผมโจ Channel ทอยคลิปบอกเลยว่าคุ้มกับราคาที่เราซื้อแน่นอนนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็ลาไปก่อนนะครับกับสำหรับการ test เกม ROV นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเป็น พับจี Free Fire แล้วแต่นะครับผมวันนี้เอา ROV ไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ